คำเตือน คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยายวันพาส่องเลขมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ งวดประจำวันที่ 1 เดือน 10 ปี 63 มาตามสัญญา ขอบคุณเจ้าของข้อมูลเพิ่นนำค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นบอกว่าขอแค่คำขอบคุณเนาะค่ะเนาะ ก็เลยขอบคุณเพิ่นไว้ก่อน สำหรับมาตามสัญญางวดนี้ก็มีมาหางเดียวค่ะพี่น้องค่ะ 875 เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับมาตามสัญญานี่เพิ่นให้บ่หลายหางค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นให้แค่ตัวเดียวโดดเดียว มาโดดเดียวเดียวดายโดดๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้มาเจ้าเดียวค่ะพี่น้องค่ะ เอามาให้ชมสามเจ้า สามแบบ สามสไตล์ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นใบชาเขียวค่ะพี่น้องค่ะ ใบนี้เพิ่งจะเห็นเป็นงวดแรกนะคะพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณค่ะพี่น้องค่ะ เห็นงวดแรก เห็นครั้งแรกก็เลยนำมาฝากมาต้อนพี่น้องค่ะพี่น้องค่ะ เลขที่เพิ่นให้มาก็สวยงามตามท้องเรื่องคือกันล่ะค่ะพี่น้อง เลขเพิ่นให้มา 71 70 41 40 171 170 เลขฟันธงค่ะพี่น้อง ฟันธง เลขสามตัวสองหาง เลขสองตัวมาสี่หางค่ะพี่น้องค่ะ จากใบชาเขียวแล้วก็มีมาอีกชุดหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ของแอดแม้วแม้วค่ะพี่น้อง นี่ของแอดแม้วแม้ว แอดแม้วแม้วนี่ก็เข้ามาสามงวดซ้อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ของเพิ่นนี่ลาวก็แม่น ฮานอยก็แม่น หวยไทยนี่ก็เข้ามา ล่างบน ทั้งล่างทั้งบน งวดที่แล้วเข้าล่างเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าแม่น ถือว่ายอดเยี่ยมอีกเจ้าหนึ่งค่ะ สำหรับแอดแมวแมว ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดแมวแมวนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันเพื่อนๆ จ้า เลขที่เพิ่นให้มาก็สิมี 97 73 95 29 62 แล้วก็ 63 สำหรับเลขวิ่งเพิ่นก็ให้รูด 6 วิ่ง 6 รูด 6 นะคะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 ค่ะ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเลยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง รวยรวย โชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1